เอาอยู่ที่ <laughs> มียกมาอึ้งด้วย มียกมาอึ้งด้วย เอาอยู่ไหมอยู่ไหมอย่าร้องคำนั้น อืมมาแล้วครับคันใหม่
นี่ครับของเราอ่ะ กับเหยื่อเป็นไงนะครับผมถือว่าพอหอมปากหอมคอ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พามาอยู่แม่น้ำท่าจีนอีกแล้วครับผม เพราะว่าวันนี้ จะมี นละ หรือช่างละหน้าไม้ยิงปลาเขาจะมาตกปลากดเหลืองด้วยเดี๋ยวเรามาตกรอก่อนนะครับ วันนี้เราเคยเจอไซส์ใหญ่แล้วอ่ะเดี๋ยว เรามาลองดูว่า มันจะกินอีกไหมครับวันนี้เพราะวันนั้นเราใช้ไส้เดือนนะ วันนี้ก็ไส้เดือนนะครับมีเบ็ดปลากดมาด้วยนะครับน้องเมย์ก็เหยื่อหมัก มา เดี๋ยว ยันตรงนี้เลย ก็คือไม้เด็ดของเรา เตรียมพร้อม ถอย เอื้อมให้เต็มที่นี่ ถ้ามีตัวนะ คิดว่ามันต้องหน้านี้นะ แบบนี้ ที่เตียนเหมาะดีนั่ง ใช่ไหม ทางลงไปก่อน ไหนอะไรที่ว่าใส่หัว
อืม
อยู่ไหม
เอาอยู่ที่ <laughs> มียกมาอึ้งด้วย มียกมาอึ้งด้วย เอาอยู่ไหมอยู่ไหมอย่าร้องคำนั้น อืมมาแล้วครับคันใหม่ คันใหม่ได้เจิมแล้ว เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนให้มันออกไปก่อน ให้มันออกไปก่อน หย่อนไปก่อนหย่อนไปก่อน ให้มันออกไปก่อนพี่
น้ำไม่ลึกมากนะตรงที่ผมฟัน
อ่าไม่ลึกไม่ลึก ขอให้รู้ว่ามันอยู่เนี่ยเอาลองเอาไม้แย่ๆดูพี่ อยู่อยู่ปะอยู่
เดี๋ยวมันก็หลุด
อ่าอย่ามันก็หลุดน้องค่อยๆเล่นนะครับ เอ้าหลุดแล้วขึ้นมาแล้วโอ้
ขึ้นแล้ว
โหคันใหม่คันใหม่
คันไม้
คันใหม่ทำงานแล้วโอ้โห
คันไหนคือคันนี้นะ เดี๋ยวรอบ
ว้าวปากล่างเหมือนเดิม
ปากล่างเหมือนเดิม
ไซส์เดิมหุยมีเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่สายเดิมสายเดิมใหญ่กว่านี้เฮ้ยมีเพื่อน
อืม
ใช่ไหมน่าจะฟันเพื่อนมานะ
อืม
เดี๋ยวย้อนไหม
นั่นแน่พอเราพูดถึงชื่อผมปุ๊บกินเลยวะล่ะกลัวดิกลัวกลัวระเบิดระเบิดดิ
อันนี้
<laughs> ผมไม่ปล่อยอยู่แล้วไม่มันยับมันยังอยู่แล้วผมอะ
โอ้ย ต้องปล่อยต้องปล่อย
<laughs> นี่อวด
นี่มาแล้วอวดอวด
อวด ตาน้อย
ต้องน้อย
ตาน้อย
อ่ะมาแล้วหนึ่งนะ
แน่
ใส่เหยื่อใหม่เดี๋ยวย่อนใหม่
เดี๋ยวย่อนใหม่เลยครับ
เพราะว่ามันต้องมีเพื่อนมัน
หนักอยู่นะ
หนักที่ ของแท้อ่ะนี่
นี
คุย่คุย
ตาน้อยแอบอิจฉาแล้วนะดูคลิปแอบอิจฉาแล้วแล้วนะ
แบบนี้ โอ้โห ก็ใช้เวลาหน่อยนะเนาะ กว่ามันจะมากิน
ใช่ครับ
ใช้เวลานิดนึง เผื่อมีเพื่อนแต่มีเพื่อนน่าจะมีเพื่อนนะไอ้ลอยๆหรือไปขูดกับกิ่งไม้
เดี๋ยวก็รู้ ถ้าย่อนลงไปอ่ะ อ่าไม่แน่
ใช่
อาจจะได้ตัวใหญ่กว่าเดิม
ใช่เพราะว่า มันต้องมีเพื่อน มีเพื่อนก็
ใช่
เฮเลย จุดเดียวสักสิบตัวนี่ไม่มีใครทำมานะ ประวัติศาสตร์เลยนะในตรงเนี้ย แล้วเราก็ย้ายเห็นมุมกว้างเพราะตอนนี้ภาพถ่ายเราเห็นหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพวกเขามารู้ว่าตำแหน่งไหน
<laughs>
ว่ามันมีตัว เขาก็จะมาแย่กัน เขามาแย่กัน เราก็มาไม่ทัน เราก็โดนเอาไปหมายไหน
นี่นะครับ
ดูก่อน มาแล้วมันต้องมีตัว
ตกหางแดงมันไม่ค่อยแน่นอนนะบางที่แต่แต่มันได้แน่
ใช่
นี
<laughs>
่
ถ้ามันกินใช่ไหม
อ่าถ้ามันกิน
ถ้ามันกินได้แน่
<laughs> แจ๋วครับไม่ต้องเปียกครับ
ใช่
ได้เจิมนะจ้า
เจิมคันใหม่ เจิมคันหมาน
ตอนนี้ก็ตามล่าตัวใหญ่อย่างเดียวน
ใช่
ี่ ดูเขาทำนะครับ
ตามล่าตัวใหญ่อย่างเดียว
ไม่ต้องถือวางด้วย
ก็ทำ ใช่ เราดูคันดูสายเดินก็
<laughs> แน่นอน ดีไม่ใส่ทุนก็บุญ
ถ้า <laughs> ใส่ทุนนี่ฮาเลยนะ ฮากินเลยอะ <coughs> ไม่แน่เผื่อมันมีอีกนะ
อืม
เอาความแน่นอนไม่ได้อะถ้าน้ำอย่างเงี้ย แล้วที่ป่ารกๆอย่างเงี้ย เผื่อมีหลายตัวนี่เราทำไงอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ฮาเลยสิ ช่างละก็มานะครับผมลุงก็เจ้าของท่าก็มานั่งดูนะครับช่างละมาแล้ว
ไม่เห็นด้วยวะ
ไฟไฟตัวอยู่สูงไปไงมันแงนไฟ เออนี่นี่ไงไฟโอ้โหกินติดตะลิงนะสุดยอด
โห อืมเมื่อกี้ก็โค้งแล้วก็ไม่อยู่
เออเกือบถึงเกือบถึงครับเดี๋ยวเอามาฝั่งนี้ก่อนนะ
อืม
ได้เดี๋ยวอยู่นี่เลยค่อยกินระวังมันเราหล่นน้ำนะ
อืม
สวยเดี๋ยวดูต่อมีไซส์อีกแล้วมีไซส์อีกแล้วครับนั่นแน่เฮ้ยเราค่อยเรียกเรียกเอาน้ำตื้นๆเนี่ยสวยเอามันนี้ก่อน
โอ้ยยุง
ตกกันอย่างนี้เลยเหรอเป็นไงครับเป็นไงโอ
อื้ ม
โอ้เราเฝ้าเรื่อยๆนะไอ้ใสสวยใสสวยประมาณเหมือนกันนะเนี่ยครับกินอยู่คนเดียวๆจุดเดียวเอากลืนด้วยสุดยอดโหเข้ายันคออืมเข้ายันคอครับท่านผู้ชมนี่ครับสวยๆเก็บครับผมนี่เมย์มาแล้วน้องเมย์มาแล้วเมื่อกี้ผมกำลังจะใส่ไส้เดือนน้องเมย์มาตัวนึงข้าก็นึกว่าคันมันยกคันลงไปที่ไหนได้ตัวจับใช่ไหม <laughs> แย่งกันซะแล้วนึกว่ามันไอ้นี่ไงนึกว่ามันกดคันจะหล่นน้ำไปแล้ว <laughs> นะวางไว้ก่อนเดี๋ยวก็ใส่เหยื่อนี่ก่อนนะครับสองตัวคู่ครับน้องเมย์นี่แจ๋วๆครับสองตัวคู่นะครับผมนี่ไปเก็บครับน้องเมย์มันต้องเรียกไม่เรียกไม่หมด ติดไม้ หนูเข้าไปเลย เมื่อกี้อยู่อยู่นะครับ แต่ใหญ่นะ
ไม้ตัวเนี่ย
อยู่เดี๋ยวมันก็ออก นั่นไงนั่นไงเห็นไหม เดี๋ยวมันก็ออก นี่ไงมาแล้วเห็นไหม อุ้ยไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะทำไมมันเยอะจึงไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยวะเนี่ยโอ้ยสุดยอดนะครับแบบนี้ เฮ้ย ยอดครับวันนี้สุดยอด ยอดกินอยู่คนเดียวๆนะครับจุดเดียวเนี่ย โอ้อดอด
โอ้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 มือนะ
อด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  นี่ เสียนปลากดเหลืองมาอีกแล้วนะครับท่านื
อ ม
เฮ้ยน้องเมย์น้องเมย์เป็นไง อืม น้องเมย์
เพิ่งจะหมายเดียวเอง
ชื่อจะหมายเดียวอะเดี๋ยวดูผลงานข้างหลังด้วย
อืม <chuckles>
นี่ หมายเดียวล้วนๆยอดครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึงตาหนู
<laughs> ถึงตาหนู <laughs> หนูยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย <laughs> มาอีกตัวครับผม อ้าว ทำแบบนี้ได้ไง กินอยู่คนเดียวๆเนี่ย ปลาจะเต็มเรือแล้ว
อืม
เป็นไงครับเป็นไง ออดๆเป็นไง นี่ครับผมสวยๆลุยกันต่อครับ อืมมาตัว มาอีกตัวหนึ่งเลยมาอีกตัวหนึ่งเลย แจ๋วเลย เปิดไฟ ออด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 อีกแล้วครับเป็นไงครับเป็นไง โอเค ไงครับเป็นไง ต้องใช้ครีมหน่อยนะ นี่ครับเป็นไงครับเก็บครับ ขึ้นหัวเรือเขาแล้วครับนะ สวยเลยนะครับ นี่ครับผม นะเก็บครับผม เก็บ นี่ โอ้โหโอ้โห มีไซส์อีกแล้วน้องเมย์ดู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ย
ยากันยุงโดนตีน <laughs> ดูไซส์โอ้โหบักเอฟยากันยุงโดนตีนอุ้ยอุ้ยเลย ดูนี่โอ้โหื
อ ม อืมอืม
อือหือนี่นี่
อืม
เอามาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
อืม
ไม่ธรรมดาอีกแล้วดูเต็มเรือแล้วเนี่ยดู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 ให้ดูดูรวมปลารวมปลารวมปลารวมนี่เป็นไงครับเป็นไง เป็นไงครับ กำลังมา ร้อย
ขึ้นมาน้ำแห้งเลย
ลุยต่อ เอาละพี่น้องเจอไซส์ใหญ่เข้าไปแล้ว ดูจะใหญ่แค่ไหน ยังไม่ขึ้นอีกอ่ะ โอ้โห ไซส์ มาแล้วครับไซส์โลไซส์โลพี่น้องเอาละ
อืม
อืมอ้อมอ้อมข้างเลยพี่อ้อมข้างนู่นเลย อ้อมข้างขึ้นข้างเลยเดี๋ยวหลุด เอออ้อมไป นี่มาจนได้นี
น้ำแห้งเลย
่ นั่นแหละ ติดตะลิ่งเลยครับตัวนี้ สวยครีมอยู่ไหน
นี่คิดอยู่นี่
ครีมอยู่นี่
อืมอืม
เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้พี่เด้งใส่มือนะ
อืมอืม
ใจเย็นใจเย็น
นั่น ลายเยอะอยู่
โอ้แรงโคตรดี
แรงดีว่ะ
อืมสำเร็จเอา หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
อืม ขีบนิดหนึ่ง นี
ไกลๆหน่อย
อื่ ม
สวย ดูไหนดูไซส์หน่อย ดูไซส์หน่อยเอามือหน่อยโอ้โห
อืม
มาอีกแล้วครับพาต้อม หมานอีกแล้ว โอ้ยดูไซส์ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้ลองยิงดิ ให้หนูยกให้ไหม
ปลาจุกนะพี่น้องอย่า โอ้โห
โอ้
ไม่เล็กนะเนี่ย
เด็กเขาเลยน้ำแห้งเลยวะ
เฮ้ยเจ๋ว เฮ้ยเริ่มได้แล้วพี่น้อง เริ่มได้แล้วเราอะ แบบนี้ก็ฟาดเรียบนะครับ ฟาดเรียบนะครับเต็มเรือแล้วครับ เริ่มจะเต็มเรือแล้วครับระวังมือนะครับ ระวังมือนะครับ
นี่เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป
ใช่เดี๋ยวเราไปดูตัวไปเดี๋ยวแกะก่อนดิ
ยุงยุงกัดแขนเลย
อ่าโอเคลูกไปลุยต่อ มาเรื่อยๆแล้ว ครับ สรุปผลงานนะครับผมโอ้ได้ไซส์ใหญ่มา สามสี่ตัวนะครับผม แจ๋วกับเหยื่อเป็นไงครับผมนู่น สนใจเหยื่อก็ เป็นไงนะครับผม ทางเพจ เรามาดู ฝั่ง พิละของเรา ช่างละ หน้าไม้ ยิงปลา ของเรา
ดูผลงานนะครับ เราเน้น
<laughs>
เราเน้นเข้าร่วมนะครับ
เนี่ยครับลุง อืม
ตัวนี้เขาร่วมนะครับ
มีอยู่ครับ ไซส์ big big ครับ
น้ำมันขึ้นใช่ไหม
นี่ใช่ครับน้ำมันขึ้นปลาไม่ค่อยกิน
ปลาไม่ค่อยกินวันนี้
วันนั้น
แล้ว
เรามา
กัน
ฝั่งนี้
เที่ยว
มัน
ก็มากับ
โอ้ได้แกง
ช่างละอ๋อนี่ไม่น่าเกลียดเลยครับเนี่ย ได้หนึ่งเข่ง <laughs> สุดยอด
ไหนของพี่เก่งเออโอ้ได้เยอะนี่ว่า
อ่าได้เยอะอยู่
ตัวใหญ่ไปได้ตรงไหนมาเนี่ย
ดูตรงเออตรงที่พี่ต้อมบอกแหละ แม่กระเด็นเลย
อืม
โอ้ย
จะบอกแค่ตะลิงเลย
ไซ
ครับ
ไซใหญ่หลายตัวอยู่ว่าเก่ง ข้างตะลิง
นี่ครับของเราอ่ะ กับเหยื่อเป็นไงนะครับผมถือว่าพอหอมปากหอมคอวันนี้ปลา ใช่ครับพอได้มาเที่ยวพอเราถ้าเรามาวันที่น้ำไม่ขึ้นก็น่าจะดีนะ นี่น้ำมันขึ้นปลามันอิ่มยังนะครับ อ่ะโอเคต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ก็สวัสดีครับ